ใจหยิกกันหรือยังไง
คุณพงศพัฒน์บอกทำหูช้างแบล็คสตาร์ดีไหมครับ
หูช้าง อย่างนี้ก่อน ให้เราสังเกตดูอย่างนี้ก่อน หูช้างเนี่ย เราจะสังเกตดูได้ว่ามันมีแต่สีเกตให้สังเกตอย่างนี้นะถ้าเกิดยังไม่รู้ ทำไมล่ะมันจะมีสีทองใช่ไหมมีสีน้ำเงินมีสีเขียว นะมีสี copper แต่ที่มันไม่มีคือ หูช้าง super yellow ไม่มี หูช้าง super red ไม่มีหูช้าง super black ไม่มีเพราะฉะนั้นมันไม่มีหูช้างที่เป็นสีเนื้อ แต่ว่ามันตรงกันข้ามมันเป็นหูช้างที่เป็นสีเกล็ด มันเป็นหูช้างที่เป็นพวก butterfly butterfly คืออะไรคือปลาที่มีลักษณะขอบขาวอยู่ด้านล่าง นะมีปลาไอมีลักษณะขอบขาวที่อยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นสีเกล็ดปั๊บเราไปบอกว่าจะทำปลากัดใช่ไหมที่มันเป็นหูช้างแล้วก็เป็น black star ด้วยเพราะฉะนั้นมันไปลงดำ มันไปลงที่ดำซึ่งมันตรงกันข้ามกับขาวขาวเนี่ยเป็นฝั่งของหูช้างไอ้ดำเนี่ยมันไม่มีเลือดหูช้างเลยเพราะฉะนั้นเรามาผสมปั๊บมันจะไม่ค่อยมีหู และในระหว่างที่ไม่ค่อยมีหูเนี่ยมันจะไม่ฟ้าด้วยมันจะไปสีแดง นะมันจะกลายเป็นพวกสลามันเดอร์อะไรไปนู่นแล้วมันไม่ลอกไปเป็นสีดำมันจะลอกออกมาเป็นด่างๆแดงๆทั้งฝั่งนี้เราจึงไม่เห็นหูช้าง super black นี่ถ้าเกิดว่า มีปลานะถ้าเกิดจะพัฒนานะแล้วก็เอาแบบว่า ให้คนฮือฮาเลยคุณพัฒนาเลย body สีดำ หูสีขาว body สีดำหูสีขาวบอกเลยว่าฮือฮา
อ่านะคะ